สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาชวนทุกคนทำวิปครีมไว้สำหรับเป็นท็อปปิ้งบนเครื่องดื่มกันค่ะ ซึ่งวันนี้จะมาแชร์วิธีการตีวิปครีม แล้วก็วิธีการผสมสีวิปครีมสีต่างๆ เพื่อเพิ่มสีสันสวยงามดึงดูดลูกค้าได้ แล้วก็ทำให้ดูน่ากินขึ้นนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย ก็จะมาทำในส่วนของวิปครีมกันนะคะ ซึ่งวิปปิ้งครีมที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นวิปปิ้งครีมของ Ice Hot Beverage Topping ค่ะ ตัวนี้จะเป็นวิปปิ้งครีมที่เหมาะสำหรับเครื่องดื่มมากๆเลยนะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งกระบอกอัดแก๊สแล้วก็เครื่องตีมือเลยค่ะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นเครื่องตีมือนะคะ จะบอกว่าตัววิปปิ้งครีมตัวนี้ตีง่ายมาก ขึ้นฟูไวแล้วก็คุ้มค่าด้วยนะคะ โดยปริมาณหลังการตีจะสูงถึง สาม เท่าเลยค่ะ และนอกจากนี้วิปปิ้งครีมตัวนี้ยังอยู่ตัวได้นาน อยู่ตัวสูงไม่ละลายง่ายด้วยนะคะ สามารถบีบเป็นวิปครีมคอนโดหรือว่าวิปครีมสูงๆได้เลยนะคะ ตอบโจทย์ร้านน้ำแล้วก็ร้านที่มีบริการ Delivery มากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำเป็นวิปครีมสีต่างๆกันนะคะ โดยจะทำเป็นตัวอย่างการตีการผสมสีให้สองแบบเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้วิปปิ้งครีมประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร ในการตีนะคะ หรือถ้าใครจะทำมากทำน้อยยังไงก็ปรับปริมาณตามที่เราจะทำได้เลยนะจากนั้นก็นำภาชนะที่จะใช้ตีมาเลยค่ะ อันนี้เราก็จะใช้เป็นชามสแตนเลสนะ หรือใครจะใช้เป็นภาชนะอย่างอื่นก็ได้ค่ะ แต่ว่าเทคนิคถ้าใครที่อยากจะตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟูได้ไวนะคะ แนะนำเลยค่ะ ภาชนะที่จะนำมาตีให้นำไปแช่เย็นก่อนนะ แล้วก็ตัววิปปิ้งครีมก็ต้องมีความเย็นด้วยค่ะ หรือใครจะตีแบบรองน้ำแข็งก็ได้นะคะ ก็หาภาชนะอีกหนึ่งใบใส่น้ำแข็งมาแบบนี้ แล้วก็นำภาชนะที่เราจะใช้ตีนะคะ วางด้านบนแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เทวิปปิ้งครีมใส่ลงไปได้เลย ก็จะช่วยทำให้วิปปิ้งครีมมีความเย็นตลอดเวลานะ ตัวเนื้อครีมเขาก็จะมีสีขาวสวยแบบนี้เลยค่ะ แถมที่สำคัญนะคะ รสชาติอร่อยมาก เขาจะมีรสชาติครีมนม หอมมันไม่เลี่ยนนะคะ เข้ากันได้ดีกับทุกเมนูเครื่องดื่มเลยค่ะจากนั้นถ้าใครที่จะทำเป็นวิปครีมสีต่างๆนะคะ ก็สามารถใส่สีลงไปตอนนี้ได้เลย จะใช้เป็นสีผสมอาหารนะคะ สีไหนก็ได้ตามชอบ ใส่ลงไปสักประมาณ สี่ถึงห้า หยดก็ได้ หรือใส่มากใส่น้อยตามความเข้มที่เราต้องการได้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะยกตัวอย่างใส่ลงไปเป็นสีเขียวนะคะแล้วก็ใช้เครื่องตีมาตีเลยค่ะ จะใช้เป็นเครื่องตีผสมอาหารแบบมือถือแบบนี้นะ ตีไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าเขาจะขึ้นฟูแล้วก็ตั้งยอดนะคะ นี่เลยค่ะ ตีมาสักพักหนึ่งเขาก็จะเริ่มขึ้นฟูแล้วก็ตั้งยอดนะคะ แต่ว่าอันนี้ยังใช้ไม่ได้นะ เขาจะเป็นยอดอ่อนอยู่ค่ะ เราจะตีให้เขาตั้งยอดเป็นยอดแข็งนะคะ นี่ค่ะ ตีต่อมาสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะเริ่มตั้งยอดแข็งแล้วค่ะ พอเขาตั้งยอดแข็งแบบนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะได้เนื้อวิปครีมเนียนๆนุ่มๆแบบนี้เลย ขึ้นฟูได้มากแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะได้สีเขียวแล้วนะคะ ก็จะเป็นการผสมสีลงไปตีพร้อมกันกับตัววิปปิ้งครีมเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ตักใส่ถุงบีบเลยค่ะ สำหรับถุงบีบก็จะใช้แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จะมาตักวิปครีมใส่ลงไปได้เลย ก็จะตักแบบนี้เลยนะคะ จะใช้มือเลย หรือใครจะหาภาชนะมาลองก็ได้นะคะ และถ้าใครนะคะที่อยากจะทำหลากหลายสีแต่ว่าไม่อยากจะใช้เวลาในการตีหลายครั้ง เราก็สามารถตีครั้งเดียวแล้วค่อยมาผสมสีก็ได้ค่ะ ก็จะมาทำให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะใช้เป็นวิปปิ้งครีมใส่ลงไปแบบนี้เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็ตีให้ขึ้นฟูตั้งยอดเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่เลยค่ะ พอเราตีได้วิปครีมแบบนี้แล้ว ถ้าอยากจะผสมสีเราก็ตักแบ่งเป็นส่วนๆนะคะ แล้วก็ผสมสีได้เลยค่ะ อันนี้เราก็ยกตัวอย่างผสมสีให้ดูสองสีนะคะ เราก็ตักแบ่งออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะใส่สีลงไปแบบนี้เลยนะคะ สัก สี่ห้า หยดก็ได้ค่ะ หรือมากกว่านี้ก็ได้ถ้าชอบเข้มนะ แล้วก็ทำการคนค่ะ คนให้สีเข้ากันกับตัววิปครีมเลยค่อยๆคนนะคะ ใครจะทำสีไหนจะทำหลากหลายสีนะคะ ก็ใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ ตีในปริมาณที่เยอะแล้วค่อยมาแบ่งผสมสีทีหลังนะคะ และนี่เลยค่ะ ผสมเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็นำไปตักใส่ถุงบีบได้เลย และนี่เลยค่ะ ก็ผสมสีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ถุงบีบเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวปลายถุงบีบเราจะยังไม่ตัดนะคะ เวลาเราจะใช้เราค่อยตัดค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการบีบเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ วิธีการบีบเนาะ ก็ตัดปลายถุงของวิปครีมออกแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็นำถุงบีบมาอีกหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ตัดตรงปลายทิ้งแบบนี้เลยค่ะ เพื่อที่เราจะใส่หัวบีบนะคะ ซึ่งหัวบีบของเราที่ใส่วันนี้ก็จะเป็นหัวบีบไซส์ใหญ่ จะมีเบอร์ขนาด เก้าศูนย์หนึ่งถึงเก้าศูนย์สาม นะคะ ก็เลือกได้เลยถ้าใครชอบแบบไหนนะ แล้วก็จะมีเป็นหัวบีบรัสเซียค่ะ ก็จะเป็นหัวใหญ่เหมือนกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นหัวบีบเข้าไป แล้วก็บีบเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะคะนี่เลยค่ะ ก็นำหัวบีบใส่ลงไปในถุงบีบแบบนี้เลย จากนั้นก็นำตัววิปครีมที่เราทำเป็นถุงไว้นะคะ มาใส่ด้านในเลยค่ะ ข้อดีของการทำแบบนี้นะคะ เวลาหมดเราก็สามารถถอดแล้วก็ใส่ถุงใหม่ลงไปได้ค่ะ หรือถ้าใครที่อยากจะผสมสีนะคะ ก็สามารถใส่ลงมาแบบนี้ได้เลย ทั้งไม่ว่าจะเป็นสองสีสามสีได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองบีบบนเครื่องดื่มเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะทำเป็นสีทูโทนนะคะ จะเป็นสีเขียวแล้วก็สีขาวค่ะ ก็ใส่วิปครีมสีเขียวสีขาวลงไปแบบนี้ได้เลย แล้วก็บีบลงไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำมาบีบใส่บนแก้วได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นหัวบีบ อ่า เก้าศูนย์สอง นะคะ อันนี้ก็อีกหนึ่งแก้วค่ะ จะเป็นไซส์ เก้าศูนย์สาม นะคะ อาจจะบีบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราติดกล้องด้านหน้าที่เราถ่ายนะ ก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ นี่เลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ สีสวยน่ากินทั้งสองแก้วเลยนะคะ และถ้าใครที่อยากจะเสิร์ฟขายแบบ Delivery นะคะ ก็สามารถบีบใส่ถ้วยเล็กๆได้นะ เนี่ยค่ะ ก็จะบีบเป็นตัวอย่างให้ดูแบบนี้และนี่เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีการตีวิปครีม แล้วก็วิธีการผสมสีวิปครีมค่ะ ใครที่อยากจะได้วิปครีมสีต่างๆ เอาไว้ตกแต่งบนเครื่องดื่ม ช่วยทำให้เครื่องดื่มดูน่ากินขึ้น ดึงดูดลูกค้า แล้วก็ยังสามารถช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับเครื่องดื่มเราได้ด้วย ก็ลองไปทำกันดูได้เลยนะคะ แล้วก็แนะนำเลยค่ะ ตัววิปปิ้งครีมของ Ice Hot Beverage Topping นอกจากจะอร่อยหอมมันแล้ว ก็ยังตีง่ายขึ้นฟูไว และยังอยู่ตัวได้นานด้วยนะคะ อยู่ตัวหลายชั่วโมงเลยค่ะ ไม่ละลายเลยนะ ลองไปทำกันดูได้เลยค่ะ ใครที่สนใจก็ หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์วัตถุดิบเบเกอรี่แล้วก็เครื่องดื่มทั่วประเทศได้เลยค่ะ หรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้ใน Shopee Lazada ก็มีค่ะ หรือจะเป็น Line My Shop ก็ได้สามารถสแกน QR code ตามนี้ได้เลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ทั้งหมดไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะคะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ